ทบทวนกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุค่ะ เท่ากับว่าหลังจากหยุดยาวมาเนี่ยอาจารย์คะสัปดาห์ถัดไปวันที่ 19 กรกฎาคมงวด
ในระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะ
<laughs> วันแรกของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยอาจารย์คะการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ 19 กรกฎาคม
โอเค
คือกรมบัญชีกลางเขาเตรียมที่จะจ่ายเงินให้แล้ว ถูกไหมคะอาจารย์ อันนี้คือเราเคยรายงานข่าวไปแล้ว เพราะฉะนั้นทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าแต่ละอายุแต่ละช่วงวัยเนี่ยเขาจะได้เท่าไหร่ คือในงบประมาณครั้งนี้เขาใช้เงินจากงบกลาง
8,000 ล้าน
8,000 ล้าน แล้วก็ครอบคลุมจำนวนคนประมาณ 10 กว่าล้านคนนะคะ
10ล้าน
แต่ทีนี้เนี่ยทบทวนที่ว่าเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นช่วงอายุ 60-69 ปี ซึ่งอันนี้มีประมาณ6,500,000 คนเนี่ยนะคะ แต่เดิมเราได้เบี้ยยังชีพอยู่ที่ 600 บาท ได้ top up ไปอีก 100 บาท เพราะฉะนั้นงวดวันที่ 19 กรกฎาคมเนี้ยสุทธิคุณจะได้ 1,000 บาทนะคะ ส่วนอายุ 70-79 ปี อันนี้ประมาณ 3 ล้านคน เบี้ยยังชีพเดิมที่คุณได้อยู่ 700 บาท เขาสมทบให้เพิ่มอีก 150 บาท เพราะฉะนั้นวันที่ 19 จะได้ 1,300 บาทค่ะ ส่วนอายุ 80-89 ปี เดิมเบี้ยยังชีพได้ 800 บาท top up ให้อีก 200 บาท วันที่ 19 งวดแรกนี้ก็จะได้ 1,600 บาท ส่วน 90 ปีขึ้นไปเดิมได้ 1,100 สมทบพิเศษให้อีก 250 บาท เพราะฉะนั้นสุทธิในวันนั้นคุณจะได้ 2,000 บาทค่ะ
ไม่รู้จริงเปล่านะผมต้องพูดอย่างนี้
ค่ะ
เหตุผลก็คือว่าการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุงวดเดือนกรกฎาคมนี้จ่ายมาแล้ว
ค่ะ
จ่ายมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาวันที่9วันที่10ที่ผ่านมา
อ้าว ไปได้มาจากไหน
เอาก็ใครที่เขารับอยู่เขารู้อยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้ผมก็เลยงง
ค่ะ
ที่ผมพูดมาเนี่ย
ที่ top up เหรอคะ
วันที่19เนี่ยมัน top up เนี่ย top up หรือจ่ายเฉพาะส่วนต่าง
หมายความว่าถ้าเกิดว่าได้ 700 ถ้า top up 300 แสดงว่าวันที่ 19 ที่อาจารย์กำลังเป็นคำถามอยู่ก็คือว่าคุณจะจ่ายให้แค่ 300 หรือเปล่า เพราะว่า 700 บาทคุณได้ไปก่อนหน้านี้แล้วอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้อง 600ได้600ได้700อ่ะก็จ่าย600มาแล้วก็เหลือเศษที่จะจ่ายที่เป็นตกเบิกเปล่า
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมลองส่ง
เดี๋ยวคุณไปพูดอย่างนั้นเขาไปเปิดดูไม่ใช่ผมจะบอกให้
<laughs> ส่งมาบอกเราก็ได้ค่ะ ผ่านทาง LINE ID @2ears หรือถ้ามีปัญหา
วันที่ 19ไปนั่งดูตกลงมันโอนเงินมาให้เท่าไหร่
เขามี call center ค่ะอาจารย์คะ
ไม่ต้องไปนั่นเราเอาถึงเวลาค่อยนั่นเสียเวลา
เผื่อเอาไว้ 022706400 นะคะ 022706400 โทรไปได้ค่ะ
คือเวลาคุณจะตกเบิกคุณต้องมาพร้อมกับเงินจริง
ค่ะ
อันนี้คุณจะเพาะรายการตกเบิกใช่ไหมแล้วพอคุณไปบวกเดี๋ยวมันจะผิดไม่ใช่หรอก
ค่ะ ค่ะ